กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเตะบานพี่น้อง เอา
หลังนะบอกเขาแน่รุดหลายหลายบาท
เอาบ้านได้กับบ้านได้บ่ฮะ
แต่บ้านขึ้นมาเลยรุดตลอด
ยังบ่ฮู้ว่าทีมใดเอาไอ้มันหั่นน่ะเขาไอ้มันไอ้นัทหั่นเด้หั่นน่ะไอ้นัทมันจีสว่างอ้าไผอะนะอ้าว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 โอ้อ้าอะโอ้กับสบายดีพี่น้องมาเบิ่งเตะบานพี่น้องเอาเห็ดเพอมากับน้องเยี่ยมภาษาอืมผมฟูขนาด
เห็ดมันก็แบบพี่ซื้อ
น้องเยี่ยมมีน้องมีดน้ำ <laughs> มีเบามีดน้ำบ่ได้ลงไปอยู่ทางใต้เนาะ <laughs> บ่าวมีดเสือขาวพี่น้อง
นี่นะแก
ฮะ
เจ้ากับเมื่อกี้โค้งไปอยู่สวนปุ๊แค่คุณสวนยังมีสองคน
ไปบ่ไผตาดีสิเห็นบ่าวมีดพี่น้อง เสือขาวๆพี่น้อง อยู่หลังเสือเหลืองเด้อพี่น้อง เบอร์ยังนะ แม่นบ่เบอร์เก่านะ แม่นบ่เบอร์เก่าน้องเยี่ยม นั่นนั่นเบอร์เก่าเสื้อขาวน่ะคอยว่าน้องมิด คันถ้าเบิ่งบ่ผิดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยไอ้นัดละพื้น
ด่าเขาโลดด่าเขาโลด ด่าเขาโลดครับ กองหน้าขาดไร กองหลังก็บ่ได้เลยนี่นั่น มันจะไปใช่แหละ
วัดที่จริงนะห้ามบ่ฮู้เด้อพี่น้องว่ามื้อนี้นะน้องเม็ดลงเตพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อตลาดอ้าว อ้าว อ้าว มิดเอ้ย น้องเม็ดเบอร์เก่าเด้อพี่น้องเด้อไผเห็น ไผตาดีเห็นบ่ เฮาซูมพี่น้องเอ้ยก็มันก็สิบ่นิ่งปานใด น้องมิดเบอร์เก้าพี่น้อง Yes ซ้าย ทีมน้องมิดชนะไปแล้ว น้องมิดนำไปแล้วหนึ่งประตู น้องเยี่ยม แกต้องไปหาน้ำมากินอะไรกันแน่นี่ อ้าวผู้ใดมาเปิดเพลงมันนี่เปิดบันทึกไว้ลำไม่ไล่อีกแล้ว เสียงเราอยู่ทางไหน โอ้ เอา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 โอ๊ย
อยู่บ่ จะประกาศห้องนะ จะประกาศห้องน้ำโอ้
ตบมือให้แน่เฮ้ย
แม่โอ๊ตมาได้
เราไปแข่งแล้วปะ
อันนี้แหละก็จะมาเสียบาท
เอาตัวเด้อ เอานะแม่ นั่น
ใครบ่เสือแดงนะสาว
เก่งเก่งตบมือ
อู้
แสดงตัวใดน่ะ
นี่นี่
จักแล้ว อ้วนเนี่ยนะเออ มันยางมาหากูสิ เฮ็ดมึงเห็นนะบอก เข้าเลยเนี่ย เฮ็ดก็เฮ็ดเอาต้นไม้กว่ามันจังได้เตะน่ะ
เอา ว่าสิว่าพี่น้อง
อิหยัง
<laughs> เขาสิโกงทีมอันน้องเมดได้นี่ <laughs> เราอยู่คนละทีมนะนี่ <laughs> บ่ได้ยินความลับก็เลย
เออสุดท้ายก็ขูดมาให้กูสักทีวัดนี้
พาดพี่น้องเอ้ยเจ้า พอได้ยินเสียงแม่ตาแม่ตาละมาอยู่บ่
กินเรื่องอะไรเนาะ ผมทองนี่ สื่อสารกูแบบนี้นะ
เติมเน็ต
ออก อ้าว อ้าออกอีกแล้ว
แต่มันลบไว้วุดวิด
โอ้ย
โอ้ยหายไปตบมือทางหนักอะ บ่บ่บ่เจ็บมือนะ
เออได้เจอกันเดียวอะ มาเตะ
น้องเมดอยู่อันติดกับเสือเหลืองนะพี่น้อง
บอยเจนี่บอยบอยบอยเจตัวนี้ โอเค จับมวยอยู่ได้นี่กะ โอ้ยคือกอดกันนะ
อ้าว
ไว้ ไว้กะยากันแหลนชก
น้องเยื่ยมบอกไปน้องเดือนลงไปแข่งเองซะว่าสัน ก็จะห้องดังกันอ้าวมันอดบ่ได้เนาะพี่น้อง มาเสียบ้านแต่ละเถื่อเมื่อว่าวเสียงจะบอก ที่มันนะบอกก็บันดอนสโนดพี่น้องโมเมนดอนยานงบาดสมวยได้ดอนสโนด อิหยังวะ
เจ็บคอเด้
เสือขาวบันทีมนาบอพี่น้องอ้าวอ้าวโอ้ย เสือขาวทีมนาบอพี่น้องทีมน้องเมด เสือฟ้าและทีมบันดอนยานงพี่น้อง เย้ จิงโต เสือขาวทีมบันนาบอเด้อพี่น้อง เสือสีฟ้าทีมบันดอนน้ำถ่วม
อืมว่าไปมันโดนน้ำถ่วมมันใส่ดอนธนู
ทีมบันดอนสโนดพี่น้อง มีน้องเดือนลงว่าดอนน้ำถ่วมดอนดอนน้ำถ่วมบ้านสมวยเนาะพี่น้อง อันนี้บ้านดอนสโนด
เอาน้ำถ่วมกับ เอามาฆ่าบาภาษากูแหละ
อืมแมนแมนแมนดอนน้ำถ่วมเรามาเรามาคาปากกษะทั้งพุ่น โฟกัสที่เบอร์เก้าพี่น้อง เลิศแห้งอะไร
ไม่จืดนะ
จื้อถ้าเรียกให้ตะหุ่นเขาก็จื้อแหละ
บอกกูเคยเห็นมันขึ้นปานนี่
เดี๋ยวบ่เคยเห็นน้องเมน อ้าวบ่ทันพี่น้อง ว้าว
ใช่ค่ะ
บ้านขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง น้องมีดอยู่วันทีมใต้เด้อพี่น้องเปลี่ยนกันเลยรอบรอบที่เขาถ่ายแล้วก็รอบแรกๆนั่น โก้น้องมีดอยู่ทางเทิงพี่น้องอยู่ทางนี้ อ่ะตอนเราถ่ายรอบแรกนะโก้น้องมิดอยู่ทางนี้พี่น้อง แล้วบัดนี้ น้องมิดใหญ่โก้ลงไปอยู่หลุมพุ่น เปลี่ยนขางพี่น้องแต่ว่าตอนนี้น้องมิดนำประตูไปแล้วหนึ่งประตูพี่น้อง น้องมิดเบอร์เก้าแล้วพี่น้องโฟกัสที่น้องมิด สุดยอดอะดีว่ะหมอนาเธอจะได้เป็นอัน นักเตะบาลระดับเมืองเลย ครั้งแรกมาเบิ่งน้องมิดเตะบอลแบบว่า แบบอันนี้คือแข่งชิงชนะเลิศได้พี่น้องบ่คือแบบเราไปเบิ่งตอนที่น้องเมดเตะอยู่บ้านเพิ่นเองเนาะตอนนั้นก็แค่ลงเตะเล่นๆอันนี้คือรอบมามาเตะแบบว่าชิงชนะเลิศเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เกือบเสียประตู
ไปตาได้ก็บ่ได้นะ
เกือบเสียประตู โอ้ยเออเพิ่นผู้นี้ก็มาผ่านกล้องอยู่ปึ๊บ
ลืมลืมบ่เห็นคักว่าไผล้มอย่าเบิ่ง
ปุ้ ย อันนั้นเด้เมานัดไอ้นัด
บ่นัดบ่ล้ม น้องนัดล้ม
นัดนัด เพิ่นล่ม มือโกล่มพี่น้องเอ้ยเกือบเสียประตู
เบิ่งบ่คักเด้อยู่หั่น
โอ้ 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 โอ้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  น้องแม่ โอ้ยมีด <laughs> อันนั้นสันติเสือขาวตัวนะ นี่นะปวดเตะบานนะ
สันติสายปนวานะ
บอมันนะบอ
รู้จัก
ที่มันนะบอห้องหูจักกับคุณนะอาบแล้วนี่
คืออะไรว่าต้อมอะไรดีมันอ่ะ บ่ได้ได้ได้กองหนาทั้งละเปลี่ยนทั้งนั้นน่ะ
ไหน
เด้อหมอฉัน
คุณแจ้นะคุณ
หลอกไม่เอแท้
อ้า มีดมีด
โอ้ยเสียง
โอ้ย พี่น้องต่อคลิปซองเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กำลังมันพี่น้องแต่ว่าเวลาก็เบิดเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนแล้วก็ช่องน้องดาเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องมีคลิปซองแน่นอนพี่น้องแชร์น้องเยี่ยมลงไปเชียร์อยู่กลางสนามเลยนะพี่น้อง พอกันใหม่กับสบายดี